สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทเขาวงอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังจากที่ฝนตกไปหลายมื้อนะครับ ฝนหยุดตกนะครับ ท้องฟ้ากะสิเป็นประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าฟ้าหลังฝนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ กะอยู่นี่กะเป็นโคกหนองนานะครับ สวนนาตาวงนะครับพี่น้อง อยู่เทิงชั้น 2 ครับ ชั้น 2 ฐานคนมีไฟนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับ ข้าวเขียวๆ นะครับ ข้าวเริ่มสิมาน เริ่มสิตั้งท้องนะครับ เริ่มสิตั้งท้อง กะเบิ่งบรรยากาศมุมสูงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนะครับ เขียวๆ นะครับ นี่คืออำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ นะครับ บรรยากาศรอบๆ นี่ครับ พี่น้อง หม่องโคกหนองนานะครับ เลี้ยวไปทางพุ้นก็สิเป็นต้นกล้วย ป่ากล้วยนะครับ นี่พี่น้อง เป็นไดพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา สุดยอดบ่ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้อง คือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะครับ นี่เบิ่งส่งไปจักหน่อยก็หนาวพี่น้อง หนาวแล้วกลับมายามบ้านเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับ ที่อยู่ทางไกลก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ เอ้ย บรรยากาศเบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งก้อนเมฆ จนท้องฟ้าแจ่มใสเลยเด้นะครับ นี่คือบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา คือเก่าเหมือนเดิมพุ้นน่ะ มีแต่น้ำ มีแต่หยัง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพุ้น ป่าข้าวจักหน่อยก็เหลืองอร่าม โดยทุ่งรวงทอง เฮ้ย พี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ จั่งใดก็ได้นะพี่น้อง เอาบรรยากาศเขียวๆ มาฝากพี่ฝากน้องให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง เบิ่งแล้วก็ให้คิดฮอดบ้าน กลับมายามบ้านเฮา ในบรรยากาศสิหนาวเลยเด้พี่น้อง เดือนหน้าก็เดือนตุลา ห้วย เดือนตุลาแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 1 โอ้ เดือนตุลาเดือนแล้วครับ เริ่มสิย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้เด้อ เอ้า จั่งใดก็กลับมายามบ้านเฮา มาสูดไอ มาสูบกลิ่นรวงข้าวหอมๆ กลิ่นเม็ดข้าวหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมพายุเขยผู้ไทขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ